เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง
นายไต เอางานเข้ามาคุยกับฉันในห้องหน่อยสิ เร็ว
อ๋อครับได้ครับ
พวกเรา คนร้ายหางโผล่ออกมาแล้ว เจ๊มีหลักฐาน นี่ เป็นภาพนิ่งที่แอบถ่ายสองคนนี้ส่ง WhatsApp แล้วก็ไลน์คุยกันระหว่างทำงาน
นี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะบนโต๊ะทำงานคุณไตอ่ะเล็กเจอถุง
แรง เห็นอย่างนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะพกถุงด้วยอ่ะ
นี่ไงคะ นี่ไง
โหยถุงเครื่องสำอาง
ถึงจะไม่ใช่ถุงอย่างว่าแต่ไม่แปลกหรอกคะที่มันเป็นถุงเครื่องสำอาง
พี่ดูก็ว่าแปลกนะคะ
แปลกยังไงอะ
ในเครื่องสำอางของคุณไตรเนี่ยมันมีกลิ่นน้ำหอมของคุณจีนอยู่ดิ สรุปแล้วสองคนเนี่ยแอบคบกันอยู่จริงๆด้วย นี่ เจ๊ว่านะสองคนนี้แอบเข้าไปในห้องนี่ไปนัดแนะกันเล่นละครตบตาพวกเราแง่ๆคอยดู
คุณจีนเรื่องนี้ผมไม่ผิดนะครับ
เอ้ยนายไต นี่ นายกล้ามาขึ้นเสียงกับฉันได้ยังไงฮะ ฉันน่ะเป็นเจ้านายนายนะ แล้วก็ ฉันสั่งพักงานก็ได้ ลดเงินเดือนก็ได้แล้วที่สำคัญ ไล่ออกด้วย
โอ้โหโหโหเฮ้ ไล่ผมออกแล้วถ้าผมไม่ออกจะทำไมล่ะฮึ่ม
ทำไมเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่คือการเล่นละครตบตาป่ะ ใช่แต่แบบว่า มันไม่เนียนอ่ะไม่เป๊ะอ่ะ คุณไตคะคุณไตคุณไตคุณไตพอเถอะค่ะอย่าไปทำให้คุณจีนโกรธเลยค่ะพอเถอะค่ะ
หยุดเลยจิ๋มยูนเล็ก
น้อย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 
คือพอดีว่ามันเที่ยงแล้วค่ะแล้วพวกเราก็ทนดูไม่ได้โอ๊ยไม่ใช่ ทนหิวไม่ได้แล้วหิวหิวไปกินข้าวก่อนนะคะไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะ
พูดทีไรแล้วก็ขึ้นทุกทีเลย
มากไปแล้วนะ ไปเรีย
ไม่เล่นแล้วนะละครนี่จริงๆเนี่ย
ก็พี่บอกไปตั้งหลายทีแล้วไม่ใช่เหรอว่าคืนนั้นเนี่ยเราแค่สนุกกัน
ฮะ ทำอะไรกันเนาะเฮ้ยอะไรสนุกเหรอเฮ้ยทำไมไม่ชวนบ้างเลยอ่ะโอ๊ยจะอะไรล่ะแทงสนุกมั้งทำไมไม่ชวนอะแอม
ดูเขาหน่อยสิ
โอ๊ย พี่เอกยังโกรธหนูอยู่ใช่ไหมอ่ะ
พี่จะโกรธหนูได้ยังไง ชื่อหนูพี่ยังจำไม่ได้เลย
พี่เอก ทำไมพี่เอกเลวขนาดนี้
ก็ถ้าพี่เลวขนาดนี้เนี่ยนะจะมายุ่งกับพี่ทำไม เอากลับบ้านไปแล้วไปเป็นผู้หญิงมาไล่ตามผู้ชายแบบนี้มันดูไม่ดีอ่ะ
โอเคแต่ว่าเราไม่ใช่ของหมูไม่ได้อ่ะลืมแรงขนาดหนูแค่ หนูเล่นบีบีนะคะพี่หนูพินหนูนะ
เฮ้ยสาบานนะว่านี่ภาษาคนเนี่ย
แหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสมาชิกสมาคมนิยมกอยจะแปลให้นะคะคือคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพี่อ่ะคิดถึงเขาเมื่อไหร่ก็ไลน์ไปหาเขาด้วยนะคะ ส่วนคนที่สองเนี่ย อะไรอ่ะอีกทีได้ปะ อะไรวะ เขาบอกประมาณว่าอย่างนี้เปล่า หนูเล่นบีบีนะคะพี่รบเพนหนูนะอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
วิงฉันเจ็บนะวิงช่วยดูหน่อยสิเป็นห่วงฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้กลับไปกันได้แล้วพี่ไม่มีอารมณ์คุยกับใครทั้งนั้นอ่ะไปนะไปไป
ไม่ได้
โอ๊ย นี่ถ้าไม่อยู่โวยวายกันเนี่ยต่อไปนี้ไม่ต้องมาเจอกันเลยนะ ไปไปไปกลับบ้านกลับไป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 กลับบ้านได้แล้วไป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 กลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ไปสิคะนะอยู่ก่อนนะ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย บ้าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตาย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 น้อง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 อย่าดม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 
ไม่ใช่น้อง
ดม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 ตายแล้วเป็นอะไรไปเนี่ยน้องเอ้ยไอ้เอกโอ้ยใครรับผิดชอบมาเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเอกจะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้อะ มันต้องมีที่มา นี่อีพี่แม่นพี่เป็นคนพาพี่แอปไปเสียคนใช่ไหมเห็นพาไปทองหล่อทุกคืนเลยนี่
เฮ้ยบ้าเปล่าถึงพี่จะดิบๆอย่างนี้ด้วยแต่พี่เนี่ยข้างในก็ตาติ้งโหน่งก็จะบอกให้ มันน่ะเป็นคนชวนพี่ไปเองทองหล่อเอกอ่ะ
แปลกไหมพี่แม่น ไอเอกปกติแล้วมันไม่ได้เป็นคนเที่ยวผับไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อะมันก็ไม่ค่อยเที่ยวขับหรอกแต่ว่าเห็นบอกพี่ว่ามัน อกหัก
ฮะ อกหักกับใคร
ที่ไหน
อย่างไร
กับใครอะนะมันไม่ได้บอกหรอกที่ไหนเนี่ยไม่รู้อย่างไรเนี่ยยิ่งไม่รู้ใหญ่
ไม่ได้เรื่องเลยโอ้นั่นดิเอ้ยแต่ก็ดีเนาะอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วเนี่ยว่าที่เอกเป็นแบบนี้เพราะอกหัก
นี่แต่ยังบอกอีกนะว่าต่อไปนี้เนี่ยนะมันจะเห็นผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะเป็นดอกไม้ริมทางกระถินริมรั้วนี่จะบอกให้พอมันเจอผู้หญิงเนี่ยนะมันจะเด็ดดมเด็ดดม
นี่คนที่ทำให้เอกเป็นได้ขนาดนี้นะต้องเป็นคนใกล้ตัวแน่เลย
โหยพี่โจ๊กพูดซะขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวการจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก วิ่ง ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่หมายความว่าที่เอกเป็นแบบนี้ เฮ้ยที่สรุปว่าเอกคิดอะไรแบบนั้นกับฉันจริงๆเหรอ แหมนี่เธอ ยังจะมาทำเป็นใสก็เธอเนี่ยนะชอบไปแอลก็โน้นทีคนนี้ทีนี่เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าทำอะไรลงไปบ้างอะ
ใช่ นี่ จริงๆนะพี่ว่าช่วงนี้เนี่ยน้องโจ๊กกับน้องวิงเนี่ยนะดูหวานกันออกสื่อเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วอ่ะ ไอเอกมันอาจทำใจไม่ได้ก็ได้นะ
ใช่แล้วที่พี่เอกไม่พูดออกมาเนี่ยนะมันก็คงเป็นเพราะว่าไม่อยากทำให้เพื่อนลำบากใจยอมแอบเจ็บอยู่คนเดียวดีกว่า อ้าวแหม เงียบกันหมดเลยนะคะไม่คิดจะแสดงความรู้สึกผิดออกมาสักนิดเหรอ
รู้เลยขนาด
อ้าว โจ๊ก พี่มีเรื่องจะปรึกษา พี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
มีอะไรพี่ไตเกิดเรื่องอะไรขึ้นป่ะเนี่ย
ก็คุณจีนนะดิ
อ๋อ
ทุกวันนี้พี่เหมือนชู้รักคุณจีนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ในออฟฟิศก็ต้องหลบๆซ่อนๆต้องเล่นละครตบตาคนอื่น
โอ้โหพี่ไตก็น่าจะรู้จักพี่จีนเขาดีนะพี่จีนน่ะต่อหน้าคนอื่นเขาก็ฟอร์มเยอะอย่างเงี้ยแหละพี่ แต่ผมมารู้นะลึกๆแล้วอ่ะพี่จีนเขาแคร์พี่มากนะรู้ป่ะ
ไอ้เรื่องนั้นนะพี่รู้ แต่มันก็เกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
อยู่ในออฟฟิศก็คุยกันดีๆไม่ได้พอหลังเลิกงานแทนที่จะมีเวลาส่วนตัวก็ไปดูหนังไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้กลัวคนเห็นนี่ขนาดอยู่ในลิฟต์ยังสวีทกันไม่ได้เลย
เฮ้ย
กลัวคนแอบดูกล้องวงจรปิด
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ นี่พี่ไตพี่ไม่เคยได้อยู่กัน2 ต่อ 2กันเลยเหรอไงเนี่ยฮะ
ไม่เคยอ่ะ ปกติเราคุยกันก็ใช้ WhatsApp ทั้งนั้นแหละ
ฮอตแอป
WhatsApp อะไรเนี่ย
WhatsApp
พอคุยกันเสร็จแล้วก็ต้องลบทิ้งอีกต่างหากกลัวโทรศัพท์หายมีคนมาเห็นความจะแตก
แง่เฮ้ยนี่ยิ่งกว่าป๊บธนวัฒน์แอบมีแฟนอย่างนี้เนี่ยพี่มันต้องเป็นความลับขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันไม่เหมือนกันหรอกนะโป๊ะเปิ๊บอะไรนั่นเจ้าชู้จะตายแต่พี่ไม่ใช่ไง
ช่างมันเถอะพี่ผมคิดออกแล้วผมว่านะพี่สองคนน่าจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน2 ต่อ 2อ่ะ
ว่ามันจะเร็วไปหรือเปล่าโจ๊กโอ้โห
นี่คิดไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ยฮะ ผมหมายถึงว่าพี่น่าจะไปนั่งเล่นที่บ้านผมแล้วไปหาหนังรักอะไรดูกันอย่างเงี้ย
โถ่เอ้ยพี่ก็นึกว่ากึกกึกกึกไงโถ่เอ้ยแล้วจะไปรู้ได้ไงคุณจีนเขาชอบหนังแนวไหนเรื่องอะไรแบบไหนอะ
ไม่ต้องห่วงเลยพี่ไอพี่เม่นมันคืนผมมาแล้วนี่มานี่มาดู
นี่อะไรอะ
นี่ Love Actually เพื่อความสำคัญที่แนบแน่นลึกซึ้งกว่าเดิมอีกพี่
เฮ้ย เพื่อความสัมพันธ์ที่แนบแน่นเหรอ
ใช่
จริงป่ะ
จริง
อำพี่นะ
ไม่อำมึงดูโคตรสุดเลย ฮัลโหล ว่าไงพี่เม่น ฮะไอเอกมีเรื่องเหรอ เดี๋ยวผมรีบไปเลยพี่ ใจไปก่อนนะเพื่อนมีเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอะไร
มีเรื่องยังไม่ตั้งชื่อเรื่องเลย
เฮ้ย
เพื่อความสัมพันธ์ที่แนบแน่น
ใคร ใครแนบแน่นกับใครไม่ทราบยะ
แม่
ว่าไง
แม่
ฮะ
มีแม่มดที่ไหนไม่รู้ขับผ่านบ้านเราไปอ่ะแม่รู้นะแม่
ไหน
รู้รู้แล้วครับ
ใครกล้ามาหัดมาเหยียบถิ่นของฉัน เจ้าไตร เจ้าไตร ลายนักนะ กล้าหลอกแม่เหรอเนี่ยฮะ
รู้สึกผิดรู้สำนึกกันบ้างไหมที่มีความสุขสำราญอยู่บนความทุกข์ของเพื่อนสนิทตัวเองอะ
เราห่างกันสักพักดีไหม
โอ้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 วิ้ง เซ็กที่เธอมาปิ๊งปิ๊ง